นำไปทำขนมปังพาสต้า อะไรพวกนี้นะคะทำแป้งปกติก็เห็นแต่ในทีวีนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็ได้เห็นของจริงแล้วคือสวยมากมากค่ะทุกคน นี่เขาปลูก ข้าวสาลีเยอะมากเป็นฟาร์มเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ข้าวเหมือนข้าวหมกไก่บ้านเราเลยอะชีสนะคะ feta cheese olive oil olive แล้ว สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ วันนี้ <laughs> ตอนนี้ ก็เป็นวัน day 7 แล้วนะคะ วันที่ 7 เราก็จะพาทุกคนไปที่หมู่บ้าน แห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ รอบ หุบเขาเป็นเขาบอกว่าหมู่บ้านที่เราจะไปนี้นะคะ เห็นเขาบอกว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มี เป็นที่นักท่องเที่ยวชอบไปดูไปชมมากที่สุดนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไป วันนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ ไปกันเลย ทุกคนคะในระหว่างทางที่เราจะเดินที่เราจะไปหมู่บ้านนะคะ พอดีว่า เราบังเอิญเห็นไม่ใช่บังเอิญหรอกค่ะ เพราะว่าแถวเนี้ยเขาปลูก เขาเรียกอะไรวีดนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาไทยเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าข้าวนะคะ ทุ่งข้าวแต่ว่าเขาใช้เขาปลูกนำไปทำขนมปังพาสต้า อะไรพวกนี้นะคะทำแป้งอะไรเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่เหมือนข้าวบ้านเขาแล้วค่ะ นี่น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะครั้งแรกที่เราเห็นนะปกติก็เห็นแต่ในทีวีนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็ได้เห็นของจริงแล้วคือสวยมากมากค่ะทุกคน
Oh, Christmas Eve. Oh, nice beautiful.
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ในหมู่บ้านแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าด้านหลังตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปนะคะ กับบ้านหลังสีขาวสไตล์ สีฟ้าหน้าต่าง หรือจะเป็นบานประตูเล็กๆแบบนี้นะคะ คือสวยมากจริงคือจะเป็น good spot นะ Cat เห็นไหมคะ คนก็จะมาถ่ายรูปจุดนี้กัน เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านให้ดูนะคะ ก็จะเป็น main square นะคะ
Ναι, δεν κατάλαβα.
<laughs> นี่เราอู้บ้านเรือนเขาสวยมากเลยทุกคน ดูสิ อันนี้คือต้นดอกเฟื่องฟ้านะคะ ต้นเฟื่องฟ้าที่อยู่ตามบ้าน เวลาถ่ายรูปออกมามันสวยเพราะว่าสีชมพูกับสีขาวมันตัดกัน โอ้ สีชมพูสีขาวมันตัดกันมันก็เลยแบบมันเด่นนะนี่คือโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี้ นี่ก็จะเป็นร้าน กาแฟ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งพักนะคะ เพราะว่าเราเดินหลังจากเราเดินทั่วหมู่บ้านแล้วนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนมากนะคะ เราก็ต้องการอะไรที่มันเป็นเย็นๆ ให้มันชื่นใจนะคะ นี่เลยที่คาเฟ่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟเล็กๆนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะ ที่เราอยู่พาโรสนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยนิดหน่อยนะคะ ระหว่างเราอยู่เกาะพาโรสเนี่ยกับเกาะซานโตรินีมันมีอะไรความแตกต่างกันนะคะซานโตรินีเขาจะมีต้นเขาส่วนมากที่นั่นนะคะ ไม่ค่อยมีต้นไม้เยอะเท่ากับเกาะที่นี่ที่นั่นเขาจะส่วนมากเขาจะปลูกต้นองุ่นยัดซะส่วนใหญ่เขาจะทำไวน์กันนะคะ แต่เกาะที่นี่นะคะ เราจะเห็นได้ว่าที่นี่เขาปลูก ข้าวสาลีเยอะมากเป็นฟาร์มเลยนะคะ ข้าวสาลีก็เหมือนบ้านเราก็จะทำเป็นข้าวเนาะที่นี่ก็ทำข้าวสาลี ก็รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างสองเกาะนี้นะคะ เกาะที่นี่ก็มีความสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ได้มีแบบสวยแบบ signature แบบ เหมือนเกาะที่เขาไปดูพระอาทิตย์ตกเหมือนซานโตรินีนะคะ ที่นี่ก็สวยอีกแบบในฉบับแบบเมืองการสร้างบ้านสไตล์ การสร้างบ้านเขาสวยนะคะ มันก็มีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือ ก็ชอบเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาทุกคนไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งท ที่เราลงเรือมานะคะ วันนี้ก็จะไปทะเลด้วยไปชายหาดด้วยนะคะไปกันเลยจ้า ค่ะตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ จอดรถไปที่เรียบร้อย ระหว่างนี้เราก็จะพาทุกคนเดินชม เมืองแถวนี้ก่อนนะคะ เนี่ยข้างบนนี้มันจะมีโบสถ์นะคะ ข้างบนนี้มีให้ถ่ายรูปวิวด้วยนะคะ <laughs> วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน แล้วก็ วันนี้ก็จะมาฝั่งนี้ แล้วตอนบ่ายๆแล้วก็จะไป ชายหาดอาบแดดฝั่งนู้นนะคะ ข้างหลังฝั่งนู้นเลย ไปตามมาเลยค่ะ Let's go ตรงที่เรามานะคะ มันก็จะเป็นท่าเรือนะ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มารอเรือ ขึ้นเรือ ลงเรือ เขาก็จะนั่งพักที่นี่นะคะ นั่งกินอาหารระหว่างเขารอเรือ
Going crazy, but when it's my turn, you'll feel my touch.
ทุกคนจะเห็นโบสถ์เล็กๆเขาทาสีขาวสีฟ้านะคะ แล้วก็ต้องมีต้นปาล์มด้วย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะใกล้ๆนี่เลย ตอนนี้เราก็นั่งพักกินไอศครีมกันนะคะ คือจะบอกว่ามาก่อนนี้เรากินไอศครีมทุกวันเลย เพราะว่ามันอร่อยเขาทำแบบ homemade คือแบบสดๆเลยนะคะ ทุกครั้งเราจะกินไอศครีมเนี่ยเราชอบรส มะนาวมาก กินแต่มะนาวค่ะ เพราะว่ามันไม่หวาน แล้วก็อันนี้รสมะนาวแล้วก็รสสตรอเบอรี่ วันนี้เขาทำรสสตรอเบอรี่สดมาก อร่อยมากจริงๆค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ beach bar นะคะ ร้านอาหาร แล้วก็มาสั่งดื่มนะคะ นั่งชิล ก่อนที่เราจะรอเรือกลับบ้าน
Τι έλα, Τζον, τι έγινε δηλαδή;
ข้างหลังเราก็จะเป็น
Τι πιάνεις;
ทะเล
Καλά, εδώ πέρα.
sunbed นะคะ
Ναι, με ματιά.
อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคน
Και ήταν εδώ πέρα ποτέ ή όχι;
ตอนนี้เราก็ รอเครื่องดื่มนะคะ
Κυριακάτικα έλα ρε.
ร้านนี้เขาก็ เพิ่ง เปิดได้ประมาณ2วันนะคะเขา
Πού τα αποφάσεις Κυριακή να κάνεις;
ของทุกอย่างก็
Ναι ρε φίλε, τι λέτε, κάνω γραμμή.
ยังไม่พร้อมนะคะ เราสั่งแบบมิลเชคไป ลมเย็นดีมากเลย บ่าย 2แล้วนะคะ แล้วก็จะกินข้าวนะคะ ก่อนที่เราจะออกจากเกาะที่นี่ นี่คืออะไร เดี๋ยวจะลอง นี่ข้าวเหมือนข้าวหมกไก่บ้านเราเลยอะสีมัน <laughs> นี่คือเราสั่ง Greek salad นะคะ summer เราต้องสั่งแบบนี้นะคะ เพราะว่า เป็นอะไรที่น่ากินมากๆ ก็จะมีชีสนะคะ feta cheese olive oil olive แล้วก็อุ้ยหลายอย่างค่ะทุกคนน่ากินมากๆเลย คล้าย meatball นะคะ แต่เขาทำฟักทองเหมือนน่ากินมาก ปลาหมึกทอดนะคะกะลามารี อันนี้คือปลา น้อยนะคะ ทอด มาทุกครั้งเราก็ต้องสั่งอันนี้นะคะ ปลานี้สดมากเลยทุกคน อิ่มมากๆเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอเรือนะคะ เรือออกประมาณ 6:30 ทริปนี้ 9 วันซานโตรินี and พาโรสนะคะ เป็นทริปที่ดีที่สุดดีมากๆเลย ตกหลุมรัก ซานโตรินีนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆ ที่ได้เห็นเกาะสวยๆแบบดังแบบนี้นะคะ ที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันที่อยากจะมาเกาะซานโตรินี ถ้าทุกคนชอบที่เราพาไป จะพาไปดูซานโตรินี and พาโรสนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ คลิปที่เราทำ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเค วันนี้เราก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้เราก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>